ไปดูที่บริษัท ALT จำกัดมหาชนบ้างค่ะ เขาเข้ามารุกธุรกิจ solar rooftop ค่ะ เปิดตั้งแต่ติดตั้ง แล้วก็มีบริการแบบครบวงจรนะคะ โดยเฉพาะ private PPA จะช่วยให้ลูกค้านั้นสามารถลดค่าไฟได้ถึง 15% แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้ไฟจ่ายค่าไฟเดือนละประมาณใช้ไฟเดือนละประมาณสัก 25,000 หน่วยนะคะ หรือว่ามีค่าไฟเฉลี่ยเดือนละประมาณ 100,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็เหมาะกับที่จะมาใช้ solar rooftop ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เปิดเผยจากทางผู้บริหารของ ALT นะคะ คุณปียพันธ์ ภูวกุลค่ะ ซึ่งเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัท ALT Telecom จำกัดมหาชน บอกว่าแนวทางในการดำเนินงานของบริษัทในปีนี้นะคะ จะรุกธุรกิจให้บริการจัดจำหน่ายและติดตั้งแผงโซล่าบนหลังคาหรือว่า solar rooftop ให้กับภาครัฐและผู้ประกอบการโรงงานขนาดกลาง เพื่อช่วยลดต้นทุนการดำเนินธุรกิจค่ะ โดย ALT นะคะบอกว่าจะเปิดให้บริการและก็รุกธุรกิจนี้ มีระบบโครงข่ายอัจฉริยะเพื่อบริการเพื่อบริหารจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้มิเตอร์อัจฉริยะระบบ microgrid ค่ะ การให้บริการ private PPA นี้นะคะ ALT จะเป็นผู้ลงทุนในอุปกรณ์การติดตั้งรวมถึงดูแลรักษาระบบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการจะจ่ายค่าไฟเนี่ยที่ผลิตจากแผงโซล่านะคะ เป็นรายเดือนตามสัญญา 15 ปี โดยค่าไฟฟ้านั้นจะลดลงนะคะ ลดลงกว่าค่าไฟในปัจจุบันที่คุณจ่ายอยู่เนี่ยถึง 15% นะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ เป็นพลังงานอัจฉริยะที่ ALT เป็นคนลงทุน โดยที่ผู้ประกอบการนั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เพียงแค่คุณมีหลังคานะคะ ตัว private PPA เนี่ย ALT ก็จะไปติดตั้ง Solar Rooftop แล้วคุณก็ซื้อไฟตรงจาก ALT นั่นเองนะคะ โดยการันตีว่าค่าไฟนั้นจะต่ำลงประมาณ 15% นั่นเองค่ะ